สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้พบหนุ่มบ้านนาหาเรื่องกันอีกแล้วครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมารายงานราคายางพาราประจำวันที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก อันดับแรกผมพามาดูที่ราคาน้ำยางสดหน้าโรงงาน ดี อาร์ ซี ไม่ต่ำกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ วันนี้กิโลกรัมละ สี่สิบห้าบาทจุดศูนย์ศูนย์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาจากเมื่อวันศุกร์ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ ราคาท้องถิ่น สี่สิบสองบาทจุดศูนย์ศูนย์ ยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ ราคา สี่สิบแปดบาทจุดศูนย์หก ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ ศูนย์จุดเจ็ดแปด ราคาท้องถิ่น สี่สิบห้าบาทจุดศูนย์หก ยางแผ่นรมควันชั้นสามไม่อัดก้อนราคา สี่สิบเก้าบาทจุดศูนย์เก้า ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ ศูนย์จุดเก้าสาม ราคาท้องถิ่น สี่สิบหกบาทจุดศูนย์เก้า ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้ สี่สิบเอ็ดบาทจุดหนึ่งห้า ปรับตัวลดลงมาจากเมื่อวันศุกร์ที่ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ราคาท้องถิ่น สามสิบแปดบาทจุดหนึ่งห้า ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สดวันนี้ ยี่สิบบาทจุดห้าเจ็ด ปรับลดลงมาที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ราคาท้องถิ่น สิบเจ็ดบาทจุดห้าเจ็ด ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พักชั่วโมง ยี่สิบสองบาทจุดหกสาม ปรับบวก ปรับลดลงมาที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ราคาท้องถิ่น สิบเก้าบาทจุดหกสาม ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค้างคืน ยี่สิบหกบาทจุดเจ็ดสี่ ปรับลดลงมาที่ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด ราคาท้องถิ่น ยี่สิบสามบาทจุดเจ็ดสี่ และยางเครปยางก้อนถ้วยวันนี้ สามสิบบาทจุดเก้าศูนย์ ปรับลดลงมาที่ ศูนย์จุดศูนย์สาม ราคาท้องถิ่น ยี่สิบเจ็ดบาทจุดเก้าศูนย์ นั่นเอง และสุดท้ายไปชมการซื้อการขายยางพาราต่างประเทศกันเลยนะครับ